สวัสดีครับพอกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ อ่ามื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบ ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ อันนี้คือเมื่อวานนี่วันเสาร์ไปเอาเปลือกมาล้างมาตัน เกือบตันแปดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยกิโลกรัม น้ำหนักก็รวมน้ำนะครับรวมรวมน้ำเพราะว่าออกมาใหม่ๆนะครับ ตันแปดมาฮอดบ้านก็สิเหลืออยู่ประมาณตัน ตันหก กว่าๆนะครับ อ่าเนี่ยครับกรอกถังไว้แล้วนะครับ ถังร้อยห้าสิบลิตร ร้อยห้าสิบลิตรล็อตนี้ได้ทั้งหมดสิบสามถังนะครับสิบสามถัง สิบสามถังกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบรรจุเปลือกอ่าน้ำหมักเรียบร้อยแล้วนี่ รอปิดฝานะครับเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดมั้งมื้อนี้ผมก็บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินดีเนาะเอ่อ ทั้งหมดได้สิบสามถังนะครับน้ำหมักน้ำหมึกผมบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดนะครับคือเติม ลงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรอปิดฝาแล้วก็รออีกยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับล็อตนี้สิบสาม ถังนะครับสิบสามถังอาทิตย์นี้ได้สิบสามถัง ปกติผมก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ ผมสิไปเอามาอาทิตย์ละเที่ยนะครับ ได้ สิบสามถังสิบสี่ถังสิบถังกว่าแหน่จักหน่อยจังซี่นะครับรถกระบะเที่ยวหนึ่งนะครับต่อคอกนะครับกระบะ ใส่คอกได้ตันห้าตันหกตันเจ็ดตันแปดแล้วแต่อัดมานะครับแล้วแต่ช่วงเหลือขาดเหลือหน่อยนะครับอ่ะช่วงนี้ไปเอามาตุนไว้เพราะว่าช่วงอ่า ฝั่งนี้ใกล้ สิเบิดแล้วนะครับใกล้สิเบิดแล้วก็เหลืออีกประมาณ ตีไว้อีกยี่สิบเอ็ดมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดมื้อเรียบร้อยแล้วก็เปิดให้กินฝั่งนี้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปเอามาไว้อีกนะครับเพราะอ่า สิบสามถังมันบ่น่าสิฮอดยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับก็ต้องเอามาเสริมอีกให้มัน อ่า ล็อตละจักหน่อยๆให้มันได้ยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือต้องเดินอ่าไปเอามาทุกอาทิตย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสบายนะครับ มันเอ่อสบายหมายถึงว่าสบายกรอกนะครับ มันบ่หลายกรอกง่ายๆนะครับกรอกง่ายๆกรอกใส่ถังขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบ ง่ายๆวางแผนนะครับช่วงนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ